สนับสนุนโดยร้านหูฟังไฮไฟจำหน่ายอุปกรณ์และหูฟังและอ c เซสซอรีต่างๆ เช่น สายแปลงหูฟังและแผ่นรองเมาส์ จำหน่ายแล้วมากกว่า แปดร้อย ออเดอร์ สนใจลิงก์ใต้คลิปได้เลย ขอรับครับผม อืมย้อนแสงเล็กน้อย โอเค สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผม RID HiFi นะฮะ <laughs> นี่มากับพี่สาว วันนี้อยู่ที่บ้านแม่กำปองครับผม คืออันนี้มันเป็นการท่องเที่ยวนะเชิง หรือว่าธรรมชาติแต่ก็ทางขึ้นนี่จะชันมากเลยนะครับ คือแบบ อย่างชันนะครับ คือเป็นรถโดยสารขึ้นลงนะครับ แล้วก็หรือว่าใครจะเอารถขึ้นไปก็ได้นะมันแต่มันจะชันหน่อยนะ หลบให้รถก่อนนะ ทางแคบมากเลย แล้วก็จะมีนะครับน้ำแม่น้ำนะครับเป็นน้ำแม่กำปองนะ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูประมาณนี้ ประมาณนี้มันจะเป็นแม่น้ำแบบนี้ครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ เป็นยาวไปถึงข้างบนนู่นน่ะนะฮะแต่ผมก็ไม่ได้เดินถึงข้างบนหรอกนะมันคือมัน ไกลนะครับค่อนข้างที่จะไกลนะฮะเดินแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคือ จากตรงนี้ไปถึงที่พักผมเนี่ยก็ไกลพอสมควรเลยนะครับ เมื่อกี้ตอนเที่ยงนี่คนเยอะกว่านี้อีกนะครับอันนี้ผมมาช่วงเย็นแล้วนะครับ ก็ไม่ค่อยมีคนแล้วแต่ก็ก็มีคนมาเรื่อยๆนะ ทั้งนักท่องเที่ยวแล้วก็อะไร หลายๆอย่างหลายๆนะครับเออผมก็เดินขึ้นไปเดี๋ยวไปถ่ายให้ดูที่พักผมแล้วกันเนี่ยเป็นพวกโฮมสเตย์อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวแวะซื้อหมูปิ้งก่อนนะครับ จะมีพวกอาหารพวกอะไรขายนะครับผม ตลอดทั้งสองฝั่งข้างทางนะเออแป๊บนึงให้ดูความชันนะครับเนี่ย คือต้องต้องเดินแบบเนี้ยคือต้องเผื่อให้รถนะครับผม รถที่เขาขึ้นลงอะนะ แล้วก็เวลาขึ้นก็ระวังรถด้วยเลยกันแต่ตรงนี้ชันมากเลยนะเนี่ยต้องเกียร์หนึ่งเท่านั้นนะครับผมผ่านเวฟร้อยยี่สิบห้านี่ต้องต้องเกียร์หนึ่งอ่ะเออต้องเกียร์หนึ่งอ่ะผมผมมาแพ้ผมมาแพ้ดอยนี้แหละดอยนี้ชันด้วยมันมีที่ชันๆอีกเยอะเลยนะข้างบนปุ้นแต่ผมขึ้นไม่ไหวแล้ว มาถ่ายแค่นี้แหละแค่นี้อันนี้เดียวเองมันก็จะมีเหมือนเหมือนเดี๋ยวผมจะขึ้นไปข้างบนมีที่ชมวิวหรือเปล่าไม่รู้ข้างบนนั่นแต่ผมยังไม่เคยไปนะผมเห็นฝรั่งขึ้นนะเอาละเสียงแตรครับหลบครับหลบครับ มาแล้ว นักเรียน นักเรียนนะ โอ้ย หอบแล้ว ตรงนี้ก็มีทางขึ้นนะ ขวามือเนี่ย เนี่ยผมเห็นเราข้างบนนู่น ไม่รู้ว่าข้างบนนู่นขึ้นได้ไหม แต่เหนื่อยแล้วว่ะ แป๊บนึง โอเคเดี๋ยวเราเดินขึ้นข้างบนนี้ดีกว่า ไม่ โหน้องๆเดินลงมาแล้ว ค่อยๆขึ้นไปแล้วกันนะครับตรงนี้ครับ โอ้ย อันนี้เป็นทางลับนะครับเนี่ยทางลับ คงจะไม่ใช่หรอก เป็นจุดชมวิวแหละ เออผมก็พูดมั่วอย่างนั้นนะ ไม่ได้ออกกำลังเลยนะครับผมเล่นแต่เกม เหนื่อย เออข้างบนเป็นที่ชมวิวเองด้วย ผมเพิ่งสังเกตเห็นนะผมเดินผ่านตรงนี้นี่รอบที่สองนะ รอบแรกเดินไปตอนกลางวันครับร้อนมากอันนี้มาตอนเย็นละ ตอนเย็นก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ เฮ้ยเขาปลูกอะไรอยู่เนี่ย เฮ้ยวันนี้เขาปลูกอะไร ต้นอะไรผักกาดวะเนี่ยคล้ายๆเลย เฮ้ย นี่ ตรงนี้แบบ อันนี้มากเลย ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือ เขาห้ามขึ้นมาหรือเปล่านะ ผมก็ไม่แน่ใจ แต่วิวข้างบนสุดยอดเลย อิด นี่ประมาณนี้เลยฮะ จะเป็น ภูเขานะครับแล้วก็ มีทางรถเนี่ยขึ้นมานะครับ ทางรถเนี่ยขึ้นมานะครับเป็นหุบเขานะฮะ ทางลาดชันเนี่ยเอาง่ายๆนะ อันนี้ถ้าใครแบบ การแบบขับจราจรเนี่ยคือ คุณคุณคือแบบวุ่นวายนิดหน่อย อาจจะขึ้นมาตรงนี้นะครับมันมีข้างบนอีกเห็นไหม นู่นนะ ไปดูในแมปเอานะครับมันเป็นทางแบบยาวไปนู่นเลย ผมจะไม่ไปถึงขั้นนั้นหรอกผมจะไปแค่ที่พักผม อยู่ด้านหน้านี่เองใกล้ๆโอเคขึ้นมาข้างบนต่อแล้วกัน ข้างบนมีทางแยกด้วย ค่อยๆขึ้นเลยนะอิดอิดมากเลย ที่เห็นฝรั่งไปทางนี้ เออ โอ้ยวิวสวย ชมบรรยากาศกันสักนิดแล้วกัน เสียงหอผมก็อาจจะ ดังหน่อยนะ นี่ โอ้สุดยอดเลยครับ เอามุมกว้างๆได้มาเออนี่มุมกว้างๆนี่ นี่เลยประมาณนี้เลยฮะ อันนี้ช่วงแสงที่ใกล้จะหมดแล้วนะ ประมาณสี่โมงกว่าแล้วตอนนี้นะฮะ เดินกันต่อแล้วกัน อ๋อตรงนี้เป็นร่องน้ำเหรอ อ๋อเป็นร่องน้ำข้างบนเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยข้างบนคืออะไรอ่ะ มีบ้านเลย เออมีบ้านเหรอ นู่นเห็นไหม เฮ้ยตรงนู้นมีบ้านเหรอ เฮ้ยตรงนี้เป็นต้น ต้นอะไรต้นไทรเหรอเนี่ย โอ้ เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ แต่ว่าทางเขาสุดแค่นี้นะ แล้วก็จะเป็นทางดินเลยครับผม อันนี้ผมไม่ไปแล้วนะคือยุงนะครับเยอะ แน่ๆนะครับยุงเยอะแน่ๆเลย เออ แน่นอนนะยุงเยอะเนี่ย ไม่ไปดีกว่านะผมกลัวยุงนะ ไปแค่นี้แหละเดินเดินไปทางนี้ ดูว่าแบบมัน ไปได้ถึงไหน เดี๋ยวเราก็จะไปดูที่พักผมแล้วกันนะครับถ้า ถ่ายเสร็จจากตรงนี้นะ ประมาณนี้เลยคอแห้งมากเลย น่าจะเอาน้ำมาด้วยนะผม นี่มีที่กั้นนะฮะก็อาจจะ กันนักท่องเที่ยวตกนะครับมันชันนะตรงนี้ครับ อันตรายมากเลยเนี่ย คือแบบ อันตรายอ่ะตรงนี้นะครับเด็กๆขึ้นมาคนเดียวไม่ได้นะ นี่ผมแอบขึ้นมาเนี่ย <laughs> แอบพี่ขึ้นมาโอ้ยล้อเล่นเนี่ย ผมบอกแล้วบอกบอกพี่แล้ว ตรงนี้จะเป็น วัดนะครับวัดอะไรผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แล้วก็จะมีข้างๆจะมีบันไดนะครับ จะมีแม่น้ำข้างหลัง นะครับคือเป็นแม่กำปองนั่นแหละนะครับก็จะเป็น ยาวขึ้นไปอย่างนี้เลยแล้วหมู่บ้านเขาจะทำเป็น คล้ายๆว่าริมแม่น้ำนะฮะจะเป็นเสียงน้ำนะฮะ นี่ผมก็จะมานอนที่นี่คืนหนึ่งคืนแล้วกันนะครับ ก่อนที่จะกลับบ้านนะครับ ข้างบนไปได้อีกนะครับเนี่ย ไปได้อีกนะฝรั่งลงมา เฮ้ยผมขอไปดูข้างบนหน่อยนะ ไหนๆก็มาแล้วพาคุณผู้ชมทัวร์นะคลิปนี้อาจจะยี่สิบนาทีนะ โอเคไปกันต่อแล้วนะครับ อ่ะ มีหลายแยกเหลือเกิน สรุปไปแยกไหนนะ เฮ้ยตรงนั้นนะอ๋อตรงนั้นที่ที่เราเห็นเมื่อกี้ ตรงนี้ก็ไปได้ตรงนี้ก็ไปได้ ตรงนี้เนี่ยมาได้ไหมเนี่ย เฮ้ยตรงนี้ อ๋อตรงนี้มาได้ครับตรงนี้ก็ไปได้ครับ นี่ อุ้ยตรงนั้นมีทางแยกอีก เฮ้ยมันมันมันมีกี่ทางเนี่ยนี่ตรงนี้ แยกอีก ตรงนี้มาได้ครับ อุ้ยตรงนี้มีอะไรเนี่ย ธาตุคำปางหลวง โอเคมีคำบูชาด้วยครับมีคำกราบไหว้ด้วยนะฮะ โอเคอันนี้ผมก็ ขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะครับ นะฮะ โอเค นะฮะขออนุญาตถ่ายวิดีโอด้วยนะครับตรงนี้ พระธาตุแช่แห้ง เดี๋ยวกันนะ อันนี้เป็นเป็นเป็นเหมือนครับอ่าย่อหรือเปล่าเนาะ พระธาตุช่อแฮนะมีรวมตรงนี้ด้วยนะ แล้วข้างบนนั้นมีอีกนะครับมีหลายจุดๆนะฮะหลายจุดเลย คือจะเป็นรวมย่อแบบนี้หรือเปล่า นะฮะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะ ตรงนี้มีอ่า ระฆังหรือว่าค้องนะครับเขาเรียกว่า คนภาคเหนือเขาเรียกว่าค้องนะค้องนะก้องก้องนะก้อง <laughs> ก้อง เออค้องอะไรประมาณนี้แหละค้องเนี่ยนะฮะสายไฟแล้วเนี่ย อย่าจับนะดูดนะเนี่ย นะอย่าจับเหล็กแล้วกันนะ อ่า ความอันตรายมีเนี่ย ข้างบนมีอีกนะครับมีมีมีอีกนะ มีอีกประมาณอุ้ยหลายขั้นเลยอะนะครับอันนี้ผมขอไม่ขึ้นไปแล้วกันนะครับเดี๋ยวคลิปนี้มันจะยาวเนาะ ถ้าใครอยากมาดูก็นะครับ มาที่นี่เลยครับหมู่บ้านแม่กำแม่กำปองนะฮะ อ่าผมไม่แน่ใจอำเภออะไรนะในในเชียงใหม่นี่แหละนะครับ ใช่ไหมเออใช่นะ ในเชียงใหม่ขับขับออกมาประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าโลนะครับ โอเคผมขออนุญาตลงไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวไปถ่าย ที่ที่ผมพักดีกว่าตัดไปข้างล่างถนนเลยครับ คุณผู้ชมครับ ในระหว่างที่ผมเดินลงมานะครับผมก็มาเจอแอดด้าคู่หนึ่งนะครับที่ ทิ้งไว้นะครับไว้แต่เหลือเพียงเหลือแต่เพียงรอยเท้านะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าของใครนะครับถ้าใครที่เป็นเจ้าของนะครับก็มารับกลับด้วยแล้วกันนะทิ้งไว้ตรงนี้นะครับก็น่าจะนานแล้วนะครับดูจากสภาพนะฮะ มีแบบว่าขี้โคลนนะติดตรงนี้ด้วยนะครับ โอเคประมาณนี้ เอาละหลังจากที่ผมเดินนะครับลงมาจาก ดอยเมื่อกี้ <laughs> ดอย ก็เรียกว่าดอยแล้วกันนะฮะ เออเนี่ยบนเนี้ยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นไปอีกนะขึ้นไปยาวเลยนะ สองข้างทางก็จะเป็นแบบ ที่พักนะครับแล้วก็ร้านค้านะฮะที่ที่ผมบอกเลยนะครับ ร้านชำอะไรทั่วไปนะฮะ ทางนี้ก็จะชันหน่อยนะครับเวลารถลงมานะฮะ ขึ้นลงนะครับก็ชันนะครับแล้วก็ระวัง ระวังด้วยนะครับ เมื่อกี้มีคนคว่ำตรงนี้แล้วฮะ มอเตอร์ไซค์นะครับคว่ำ โอเคที่พักผมอยู่ริมนี้นะฮะเออเป็น อ่าเฮือนหิมน้ำนะฮะตรงนี้วิวดีนะครับ แล้วก็ติดหลังติดภูเขานะฮะหน้าติด แม่น้ำ <laughs> อาจจะไม่ใช่แม่น้ำที่ใหญ่มากนะแต่ก็ เป็นน้ำแบบลำธารนะครับแต่ก็ อ่าเป็นธรรมชาตินะครับแหล่งธรรมชาติเยอะมากนะครับ ตรงนี้สามารถลงมาเล่นน้ำได้นะครับแต่ว่า ด้วยสภาพอากาศในวันนี้นี่คือ ผมไม่กล้าลงไปนี่คือห้องพักผมอยู่ตรงนี้นะฮะ นอนอยู่มุมนี้นะ อันเนี้ย สามารถลงไปเล่นได้นะครับ แต่อุณหภูมิณตอนนี้ก็ ผมไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะหนาวไหมผมก็คิดว่าหนาวแหละผม จะหาเสื้อแขนยาวมาใส่เลยนะตอนนี้ นะฮะ หนาวแน่นอนนะครับคือตอนนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายให้ถ่ายวิวดีกว่า ก็จะมีที่นั่งนะครับมีที่นั่ง อันนี้จะมีหลายหลายอ่าหลายหลายคือแบบ หลายหลายแบบ โฮมสเตย์แล้วก็หลายๆแบบ อ่าเป็นโฮมสเตย์นะส่วนใหญ่จะเป็นโฮมสเตย์ทั้งหมดนะครับเป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์เชิงธรรมชาติมากกว่านะครับใครที่อยากสัมผัสแบบความเป็นธรรมชาตินะฮะ นอนฟังเสียงน้ำอะไรประมาณนี้ คือ ห้องแอร์ก็มีนะครับห้องแอร์ก็มีห้องธรรมดาก็มีนะครับผม เป็นห้องธรรมดานะครับอยู่มุมนี้เลย แต่ก็ตอนนี้พี่อยู่ในห้องแล้วก็ไม่สามารถที่จะรีวิวห้องได้นะครับเดี๋ยวก็ จะถ่ายน้ำตรงนี้ให้ดูแล้วกันนะครับแต่ผม ผมจะไม่ลงไปเล่นนะครับคือ น้ำมันเย็นมากนะครับเย็นแบบจัดๆเลยนะครับผม ก็อาจจะมีความเป็นส่วนตัวไหมก็ก็ถ้าวันไหนคน น้อยนะอุ้ยลื่นนะเนี่ยเฮ้ยลื่นนะเนี่ย เออเสียงเสียง ก็วันไหนคนน้อยก็จะ แบบ ความเป็นส่วนตัวก็เยอะหน่อยนะครับถ้าวันไหนคนเยอะก็ ความเป็นส่วนตัวก็ไม่ค่อยมีนะครับ ถ้าใครว่างก็เอาสวิงมาจับปลาได้นะตรงนี้ <laughs> เออ นะครับน้ำเย็นแน่นอนนะครับไม่ไม่ลงไปเล่นให้ดูหรอกนะครับเย็นมาก เออนี่ประมาณนี้เลย งามขนาดนะอันนี้ที่นั่งริมน้ำนะ อันนี้ข้างบนก็มีนะครับจะเป็นไม้หินอ่อนก็มีเฮ้ยตรงนี้มันไปได้อยู่นะ ตรงนี้สุดแค่นี้แล้ว แค่นี้แล้วนะ หนาวมากเลยตอนนี้ไม่อยากอาบน้ำเลยนะฮะเออ ข้างบนก็จะมีพวก ไม้หินอ่อนนะครับอะไรประมาณนี้นะครับไว้ กินหมูกระทะอะไรประมาณนี้นะฮะ ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็จะมีห้องครัวนะฮะห้องครัวเป็นอ่าก็จะเป็นส่วนกลางเนาะ นะครับส่วนกลางแล้วกันนะประมาณนี้นะ นะครับมีหมูกระทะด้วยนะครับเวลาหิวนะฮะ ประมาณนี้เนาะ ห้องครัวมีตู้เย็นนะครับผมตู้เย็นไมโครเวฟนะฮะ อ่าพวกแก้วกาแฟนะครับถ้วยชามนะฮะมีหมดนะครับเป็น ไม่มีเครื่องกรองน้ำด้วยนะฮะเหมือนเหมือนที่บ้านผมเลย <laughs> ซักผ้านะฮะตู้เย็นนะครับซิงค์น้ำ นะครับแต่ไม่มีเตาแก๊สนะฮะอันนี้ก็พอเป็นแบบอ่าให้อุ่นแกงอะไรได้ประมาณนี้เนาะทำซื้ออาหารมาอุ่นได้นะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับห้อง ห้องไม่สามารถเข้าไปถ่ายให้ดูได้ไอ้เดี๋ยวไปดูห้องน้ำหน่อยแล้วกันเนาะจากห้องน้ำเนี่ยไปจบจบคลิปที่ห้องดีกว่า เออ มาครับมาดูห้องน้ำครับผมห้องน้ำฮะ นี่ห้องน้ำก็สะอาดนะฮะอันนี้ ขี้ไปแล้วนะครับผมขี้ไปแล้ว สะอาดนะครับสะอาดแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับไม่ต้องกลัวหนาวเลยนะฮะ ซิงค์นะครับมีสบู่นะครับแล้วก็ใครอยากอาบแบบธรรมชาตินะฮะก็ได้นะครับสุดยอดนะ คือฉีดนี่ก็คือแบบ รุนแรงนะฮะผมแบบระเบิดได้เลยนะระเบิดนะครับผมฉีด <laughs> น้ำแรงนะครับแล้วก็ ผมบอกได้เลยว่าน้ำเย็นมากนะฮะ นะครับแล้วก็ไม่อยากอาบ เอาจริงอ่ะไม่อยากอาบน้ำมากเลยนะครับตอนนี้อากาศเย็นจริงนะฮะคือแต่ถ้าเดินไปข้างนอกก็คือมันร้อนแล้วนะครับผม ประมาณนี้แล้วกัน สำหรับการรีวิวโอเคตอนนี้ผมก็ ถึงนะฮะที่นอนแล้วนะครับวันนี้ก็ นอนที่นี่แหละนะครับก็เย็นดีนะครับคือ ผมเดินไปข้างล่างเนี่ยคือร้อนมากนะครับเหงื่อแตกนะฮะแล้วก็มาที่ห้องต้องหาเสื้อแขนยาวใส่เลย ว้า เย็นมากนะครับคือวันนี้อาจจะไม่อาบน้ำนะอาจจะแปะนะครับหรือว่าเซ็นไว้ก่อนหรือไม่อาบละนะครับไปอาบที่บ้านเนาะ <laughs> คือที่บ้านผมมันร้อนแล้วนะแต่ไม่หนาวนะครับแต่ที่นี่หนาวเลยนะคือแบบมัน อุณหภูมิมันเย็นกว่าบ้านผมแหละนะฮะแล้วก็ นะ อย่างว่าแหละมันมันมันติดริมน้ำด้วยนะครับมันก็ทำให้เย็นได้เนาะ เนี่ยห้องผมก็ติดแบบ ธรรมชาติเลยนะครับเมื่อกี้เนี่ย ข้างหลังเป็นเป็นป่าเลยนะฮะเป็นแบบ เป็นแบบป่าเลยอะนะครับป่าของแท้เลยอะ โอเคสำหรับวิดีโอนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันในมือสั่นแล้วเนี่ย แสดงว่าเหนื่อยจริงนะเนี่ย มือสั่นละนะครับวันนี้ก็ผมวันนี้ไฮไฟก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ นี่เป็นทริปของปีนี้แล้วกันนะครับสองพันยี่สิบห้านะครับปีที่แล้วเป็นทริปที่จังหวัดน่านนะปีนี้ปีนี้มาเชียงใหม่นะครับแต่ก่อนหน้านี้ผมไปเอ่อดอยสุเทพนะครับใช่ไหมเออไปดอยสุเทพไปหลายที่เลยนะครับแต่ก็ไม่ได้ถ่ายนะครับไม่ไม่ได้มีโอกาสถ่ายนะครับคือแต่สถานที่นี้คือถูกใจนะครับถูกใจคือแบบใกล้ชิดธรรมชาติดีนะครับเป็นเป็นการท่องเที่ยวแบบอนุรักษ์อนุรักษ์เซิงธรรมชาตินะฮะเซิง <laughs> นะเซิงนะ <coughs> เออเย็นจริงนะเนี่ยจะไอแล้วเนี่ย นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับห้าโมงเย็นแล้วมือสั่นแล้วเนี่ยนะครับถือถือกล้องเริ่มไม่ไหวแล้ว คำพูดไหนไม่สุภาพขออภัยนะฮะการกระทำไหนที่ไม่ถูกต้องนะครับไม่ถูกใจก็ขออภัยด้วยละกันนะครับก็สำหรับการมาที่นี่นะครับก็สำหรับวิดีโอนี้นะฮะนี่ลาไปก่อนนะครับขอบคุณนะฮะกดไลค์กดซับกดแชร์ไปละเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย